สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผม วันนี้เราก็เตรียมจะผัดกะเพราปลาหมึกนะครับผมวันนี้นะฮะ พ่อ พ่อก็กำลังหั่นพริกหยวกอยู่นะครับผมนะคุณติ๋วก็กำลังตำพริก นี่เลยครับปลาหมึกของเรานี่โอ้หมึก จะผัดกะเพราปลาหมึกกินนะครับโอ้โห กำลังหั่น คุณติ๋วเฮ็ดมีเมนูหยังเพิ่มในวันนี้
แบ่งยำด้วยนิดนึง
แบ่งยำพ่อมไหม
ใส่
ยำปลาหมึกนี่นะ
เออ
อ๋อ <laughs> ยำปลาหมึกใส่อย่างนะใส่ลูกชิ้น
อืม
อ่ากำลังเตรียมนะครับผม
กำลังเตรียมกันอยู่
วันนี้
นะ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปคุณติ๋วผัดปลาหมึกให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่าวิธีทำยังไงนะครับผมนะฮะให้ อ่าอร่อยอร่อยนะครับผม ให้คุณติ๋วเตรียมเตรียมเครื่องก่อนนะครับพอก็ช่วย ตอนนี้แม่ก็ยังไม่มาจากตลาดนะครับปิ้งบักกล้วยมือถึงคนปิ้งก่อนนะ
อืมรู้แล้ว
อืมเด็กลมกมาเลยย่านฝนตกอยู่มาแล้วนี่ฮ้อนเอ้ามาเนี่ย
อะไร
พ่อกำลังหั่นปลาหมึกครับผมทุกคน
พ่อหั่นปลาหมึกอยู่พ่อจะทำกับ่ข้าวแล้วเนี่ยพ่อเตรียมกับข้าวอยู่เนี่ย
นี มันเป็นตัวเลย โอ
อืมพ่อกำลัง้หั่นปลาหมึกเลย
นี่ครับ กำลังหั่นปลาหมึกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ นี่ ให้พามาดูนี่นะครับเด็กๆเด็กๆสองคนก็ช่วยกันทุกวันนะครับ วันใหม่หนูช่วยทำเสร็จแล้วว่าทำ เลอะเนี่ย เอาขัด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 
เบาๆทำเบาๆทำไมทำเบาๆลูกทำเบา
อืม กำลังขัดนะครับ
ๆทำลูก
แม่ก็มาแล้วนี่
ล้างแม่เด้อแม่นั่งอยู่นะ
นี่กล้วยไปปิ้งกล้วย
อันอันนี้ให้จำมันว่า
ไม่ใช่นางไฟ
เอาตอนไงบ่ล่ะหรือตอนธรรมดาตอนยำ
นี่ ดูน้องหน่อยกำลังทำครับน้องจำแจม
มันนึงด้วยนะ
เอาขัดเออให้ขอบขอบด้วยขอบด้วย
อืม
ทำงานทุกวันเลยจะมาอยู่นี่นะ
นี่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  โมนึ่งกล้วย
อืม เอาไปเลยครับ
ล้างเลยนะ
เออล้างให้แม่ด้วยนะ แม่ก็จะให้ตังค์เพิ่มด้วยเนี่ยเอา
เออล้างล้าง
อืม เอา รอดูซิจะ ทำเสร็จไหมเนี่ย อืม
เก่งเลยสองสาว
ล้างทุกมือเนาะ
สองสาวแข็งขันรู้แต่หน้าที่แล้ว
อืม <laughs> หน้าที่ล้างอยู่บ้านมา
เก่งเก่งเก่ง
ล้างอย่างเดียว
ทำท่าปากกระดานหนังสือ
อ่ะ
มา
อ่านหนังสือลูกวะโอ้
แต่แม่ยังไม่ไปอยู่ไม่พากันเล่น
ยนะ อืม
อืม
อ่านอ่านจะได้ไปสอบแข่งกับเขา
อืมโอ้ใหม่ขัดคุณนะคุณนะแม่เป็นคุณนะโอ้ขัดคุณนะ
อืมเก่งเก่งลูกล้างให้สะอาดนะ
โอ้ คุณนะ
คือแม่เหนื่อยเลยเหนื่อยทั้งวันเลยนี่นะ ร้อนก็ร้อน
คุณนะ
ตากแดดทั้งวันแล้วแม่เหนื่อยเลยนี่
คุณนะขัดเก่งขนาดนี้คุณนะ
ขาฉันเนี่ยขาอืม
อืมเอาเอาเอาขัดขัด ให้สะอาดสะอาดสะอาด
ล้างล้างล้าง อืม ขูดแรงๆน้อยไหม ขูดแรงๆน้อยไม่เอาเอาตรงนี้ทางออกน้อย
อืมขูดแรงๆขมขมด้วย
เอาฝอยเอาฝอย
โอ้ยเมื่อไหร่จะออกเนี่ย
ฝอยใส่เอาฝอยใส่
อืมแข็งขัน นั่นฝั่งนู้นกำลังทำกับข้าวนะครับ
ฝอยฝอยนี่ฝอยเอาหนูเอาใหม่นี่จับฝอยคุณครูลูกอันนี้
นี่นะครับ
ฝอยพ่อนะ อันนี้ของครูไม่นะ
เรากำลังหั่นปลาหมึกนะครับ
มื้อนี้ปลาหมึกทั้งยำทั้งผัดเด้อมื้อนี้เด้อมีสองอย่างทั้งยำทั้งผัด
ยำด้วย
กินบัวดีนี่ ถ้าพี่เบียร์ล้างแล้วก็ต้มให้กินนี่
เดี๋ยวเรากำลังตำพริกนะครับ
เรียกว่าไป ล้างแล้วต้ม
ถั่ว
เออพอดี ล้างแล้วก็ต้มน้ำใส่ก้อนสองสามน้ำนี่ยังยอมออก
อืม อ๋อ
เตรียม
ไม่เป็นกันกินละเมื่อนี้มันค่ำแล้ว
เออล้างก็ได้
เออ
มันจะได้ดม
ล้างไว้
นี่ก็สองเมนูเลยนี่
อ่าครบแล้วครับตอนนี้อืม
ยังยำ ยังยำอีกตัวหนึ่งก่อน
ยังไม่หมดตอนเนี้ย
นี่จะล้างเลยลูกล้างออกมันเสียนั่น
ล้างแล้วก็ต้ม
อ่า
วันนี้ยำปลาหมึก
เลย
พอดีละอันอัน
แล้วก็ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ
มันกับพี่ปิ้งกับกล้วยพอดีละ
โอเคเดี๋ยวเตรียมของช่วยก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกๆคนเด้อที่ให้การรับชมนะครับ
ใครมาโทรหาเขาเก็บไว้ให้หน้า
สวัสดีครับผม